สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินมาถึงสวนบุกสวนเจ๊ปูชิตาพานิชนะ สวนชิตาพานิชหัวหมาเยอะเลยบอนเยอะมากจ้ะ หลายหลายไอ้นี่แล้วเยอะมากเลยน้ามาจากลพบุรีนะเนี่ย นึกว่านั่นกับเขาได้ แล้วตอนนี้วันนี้มาเจ๊ปูไม่อยู่จ้ะเจ้าของสวนไม่อยู่ไปกรุงเทพแล้วยายพินก็มาถึงช้าด้วย เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ อีนี้ชื่ออะไรโฉมปาด จันฉาย ราคาไม่แพงนะบอลแต่เสียดายวันนี้เจ้าของไม่อยู่เนาะ ไอ้นี่ชื่ออะไรนะมีบอลเยอะมากเลยจ้ะ อันนี้ลูกไม้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับใช่
เพื่อนๆมากันได้เลยนะโอ้โหเยอะมากจริงเลย เสียดายจัง อัน แล้ว เจ้าของไม่อยู่ไม่รู้จะซื้อยังไงเลยเนาะ ที่ขายคือขายแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ที่ขายก็ ทั้งสวนเลยแต่ว่าแม่เขารู้ราคาคนเดียวอะ
อ๋อ วันนี้แม่ไม่อยู่เนาะ ก็มีแต่กวนอูที่รู้ราคานะ อ๋อแล้ว
ลูกไม้ก็ต้นละ50อะไร
เราเป็นลูกชายใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
อ๋อ
ข้างหน้าก็ไอ้ข้างหลังก็มีอีก
พาน้าไปดูได้ไหมป่ะเดี๋ยวพาไปดูนะจ๊ะ
ได้ครับ
วันนี้ลูกชายเจ๊เลย <laughs> อยากได้หลายต้นนะ แต่ว่าแม่ไม่อยู่ไม่รู้ราคาเนาะ น้าไปเจอแม่ตั้งแต่นู้นลูกเดี๋ยวพาไปดูนะเดี๋ยวลูกชายพาชมสวนเลยนะหมากัดไหมลูก
ไม่ไกล
โอ้โห ใหญ่จริงนะเนี่ย ถึงว่าโทรแม่ไม่รับ ไปปะพ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยวพามาดูนะจ๊ะ เพื่อนๆมาเลยจ้ะ สวนใหญ่จริงสวยจริงจ้ะ นี่จ้ะ โอ้โหเต็มไปหมดเลยและในสวนใหญ่นี่แม่ขายไหม
ตอนนี้ต้องคุยกับแม่นะเพราะว่าอันนี้ไม่ ที่เขามากันเขาไม่มี มาขอซื้อตรงเนี้ย
อ๋อซื้อแต่กันแต่ข้างหน้า
ใช่แล้วก็เขาจะระบุชื่อมาเลยแม่ก็จะไปเอามาออกมาให้ประมาณนี้พาไปดู
อ๋อ จ้ะ เดี๋ยวพาไปดูก่อน
ไปทางนี้ก็ได้ครับไปตรงนี้ก็ จะเป็นตู้ในตู้มีตรงไปก็ได้ครับ
จ้ะ โอ้เยอะจริงนะเนี่ย ซื้อแล้วก็ระบุชื่อมาเดี๋ยวแม่ก็จะคัดบอลให้บอลเยอะจริงจ้ะสวยจริง
ใช่ บางคนไม่มาเห็นก็นึกชื่อไม่ออกแม่ก็จะพาดู
อ๋อ
บางคนมีชื่อมาสองสามชื่อได้ไป10 กว่าชื่อก็ได้ประมาณนี้
เออบ้านน้าอยู่ไกลลูกอยู่ถึงลพบุรีนะ
อ๋อ นี่ครับเดินตรงมานี่ครับ
โอ้เยอะมากจ้ะบอลเยอะจริงจ้ะ โหทำไอ้นี่เลยเนาะโรงเรือนแบบนี้เลย
ครับ อันนี้จะเป็น
พ่อพันธุ์แม่พ่อแม่พันธุ์
พ่อแม่ ใช่เป็น พ่อแม่ที่เพาะเมล็ด
อ๋อ
ที่ผสมดอกผสมเกสรแล้ว
จ้ะ
นี่จะเอามาอนุบาลนี่หมดเลย นี่ก็เป็นไม้ในตู้เป็นไม้ที่ว่าดังๆ
อ๋อ จ้ะ ก็เดี๋ยววันหลังนะมานะลูกนะ
ครับ
โหอยากได้บอลอยู่แต่แม่ไม่อยู่ก็เลยไม่รู้จะซื้อยังไงเนาะ
อันนู้นก็จะเป็น ลูกไม้ทั้งนั้นเลย
จ้ะลูกไม้เยอะนะ พ่อจ๋าแม่จ๋ามากันได้เลยนะจ๊ะเนี่ยสวยจริงปะ นะขอดูแค่นี้นะลูกนะเพราะว่าเกรงใจแม่ไม่อยู่เนาะ อยากซื้ออยู่นะอันเนี้ยแม่ขายหรือเปล่า
ขายครับมีแบ่งอยู่
อะไรเนี่ยอันเนี้ยสีสวยจัง
เขาเรียกกันว่าฮกหลงขาวแต่แม่บอกว่าเทพอะไรสักอย่างนี่แหละ
แม่ขายต้นเท่าไหร่มีต้นใหญ่ไหม
ผมไม่รู้ มีครับ
ต้นเท่าไหร่ลูก
เดี๋ยวผมต้อง
ไปดูสิปะ นะอยากได้สักต้นหนึ่งเขากล่องขาวอะอยากได้หลายต้นอยู่ฮะ
ไม่รู้ว่าเอา เดี๋ยวผมมาถามแฟนก่อนเพราะว่าเป็นคนเก็บ
จ้ะ สวยจริงจ้ะ นะเดินออกไปข้างหน้านะลูกนะ เสียดายจังเลยมาไม่ตรงกับเจ้าของอยู่ นี่จ้ะชื่อสวนชิตตพานิชจ้ะสวยจริงจ้ะ นี่ยายพินมาถึงก็ใกล้มืดเลยนะยายพินไปเชียงใหม่มาจ้ะ เพิ่งจะไอ้นี่กลับมา ไม้เยอะมากจ้ะ ต้นเล็กต้นน้อยเยอะไปหมดเลย สวยจริงสวยจริงแต่ว่าพอดีมาไม่เจอเจ้าของเนาะ งั้นเดี๋ยวกลับก่อนนะ เดี๋ยวอีกนี้ก็เดี๋ยวนะเอากับแม่ก็ได้นะ
ได้ครับ
จ้ะเดี๋ยวทักมาหานะ
ครับ
เพราะหนูก็ไม่รู้จะขายต้นเท่าไหร่
ส่วนมากผมจะขายแต่ลูกไม้
อ๋อลูกไม้นะมีเยอะเลยจ้ะ และไอ้พวกนี้ขายต้นเท่าไหร่ หรือ
ตอนนี้มันถูกแล้วอะ
จ้ะเนี่ยอย่างเงี้ยพวกเนี้ยหนูขายต้นเท่าไหร่อย่างเงี้ย
เนี่ยครับประมาณ10 บาทก็100
สีปาดนะมีเยอะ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 
นี่ก็
อะไร
หยาดฝน150
อ๋อ
น่าจะประมาณ2 หรือ 3นี่แหละครับ ตอนนั้นเห็นแม่เขาไลฟ์สดผมก็ไม่ได้จับ
จ้ะ งั้นเดี๋ยวเนาะ
ครับ
เพราะสีปาดนะมีเยอะลูกนะยังไม่เอาไปเนาะ
ก็คอมเมนต์ถ้าแม่ไลฟ์สดคอมเมนต์มาถามได้จะเอาต้นอะไร
จ้ะเดี๋ยวทักมาหาแม่นะจ๊ะไปหมาจะกัดน้ำไหมเนี่ย
นี่ก็มีคนซื้อไว้
รวยล้นฟ้า
แต่ไม่มาเอา
รวยล้นฟ้าป่ะ เท่าไหร่อะสวยอยู่
ตอนนั้นซื้อไว้30,000แม่เขาดูแลมาให้ตอนนี้
อ๋อ จ้ะ สวยมาก
ไม่มาเอาสักทีก็แม่ก็ดูแลอย่างนี้แหละ
30,000 บาท ก็อยากได้อยู่แต่ว่าไอตัวที่หนูขายอะนะมี และอีนี้อะไร ไม่เคยเห็นอ๋อกกุมกันป่ะ
ไอ ไม่ใช่ อ่า เอ๊ะผมลืมชื่อเนี่ยมันอยู่ในหัวเนี่ย มันไม่ออกมา
เออ เนาะ ปะไม่ได้ว่านั่นไม่ได้ตั้งใจมาตรงนี้ด้วยนะไป
ครับ
เอาแมวไปซื้อแมว
อืม
แมวอะไรวะ อะไรเมนอะไรเมนคุณ
ผมไม่ได้แมวไม่รู้จัก
นั่นแหละ ไปเอาแมวมาไปงั้นเดี๋ยว แค่นี้เนี่ยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยววันหลังยายพินจะพามาใหม่มีลูกมีแต่ลูกไม้จ้ะลูกไม้ต้นเท่าไหร่นะอย่างเงี้ย
ต้นละ50 บาทครับ
จ้ะลูกไม้ต้นละ50 บาท ต้นใหญ่ก็มีต้นเล็กก็มีเยอะอยู่ มาไม่เจอเจ้าของเลย เสียดายอยู่ สวัสดีก่อนนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยววันหลังยายพินจะพามาใหม่เดี๋ยวดูลูกไม้ตรงนี้นิดนึง โอ้ อันนี้อะไรเนี่ยสวยจัง อันนี้ยังก็ไม่ใช่ลูกไม้
ถ้าเป็นไม้มีชื่อครับเข้ามารวมๆกัน
ทวีทรัพย์ สวยอยู่ อยากได้ไอ้พวกเนี้ยเพราะไม่มีปะแต่เจ้าของยังไม่ได้ขายเนาะ ปะกลับกันนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าเดี๋ยววันหลังให้มากันใหม่ อันนี้อะไรเนี่ยอยากได้นายทองเหม็น หลวงปู่ทิม
ใช่ครับ
ต้นเล็ก
จะเป็นแบบนี้
เราก็ไม่รู้ราคาอีก
ปกติแม่ไปไหนผมก็จะโทรถามแต่แม่ประชุมโทรไม่ได้
จ้ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก ไปงั้นแค่นี้นะจ๊ะ